ที่หนูเบลราาเป็นเนี่ยว่าคิดถึงพ่อแม่แล้วพ่อแม่ที่สามารถแก้ปัญหาให้เราได้พ่อแม่จะเคยศึกษามาหรือไม่ศึกษามาอะไรก็แล้วแต่แต่สังเกตดูทีสิ่งที่พ่อแม่บอกก็คือพระธรรมนั่นใช่ค่ะก็คือคําสอนของพระเจ้านั่นแหละอาจจะบอกผิดบ้างถูกบ้างเข้าใจยากบ้างน้อยบ้างอะไรก็แล้วแต่ฉะนั้นจริงๆเอาเข้าจริงคือธรรมะจริงเป็นสูงสุดจริงๆ การมาที่สูงสุดที่ดีที่สุดก็คือปัญญาปัญญานั่นแหละเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงทรงค้นพบแล้วก็นำปัญญามาบอกพวกเราทําให้เราได้ตาคือปัญญาในการที่จะดําเนินทางได้อย่างถูกต้องดีงามนี่เป็นแบบนั้นฉะนั้นเวลาเราเข้าไปเฝ้าพระเคียวแก้วหรือเข้าไปกราบพระเจ้าเนี่ยสิ่งที่เราต้องพัฒนาก็คือพัฒนาปัญญา เพราะแต่ละคนเนี่ยเราจะเป็นพ่อแม่เป็นเพื่อนอย่างเงี้ยร่วมเดินทางมันชั่วคราวเนี่เรามีพ่อชั่วคราวแม่ชั่วคราวเพื่อนชั่วคราวสามีภรรยาชั่วคราวหรือเพื่อนร่วมงานชั่วคราวแต่ถ้าเราไม่พัฒนาปัญญาเข้าไว้กระแสชีวิตนี้ต้องดําเนินไปเรื่อยเมื่อไปเผชิญปัญหาเราจะออกจากปัญหาไม่ได้เลยเนยีฉะนั้นการเข้าถึงพระเจ้าเอาเข้าจริงก็คือการเข้าถึงปัญญาการเข้าถึงสติ ที่มั่นคงการเข้าถึงความเพียรขยันไม่ประมาทและฉลาดจัดการเมื่อเข้าถึงความเพียรเข้าถึงสติเข้าถึงปัญญาโดยเฉพาะตัวปัญญาที่เป็นพุทธ,ธะอย่างแท้จริงฉะนั้นคําว่าสัมมาสัมพุทธ,ธะหรือก็เรียกว่าพระสัพพยุตยาเนี่ยเอาเข้อจริงก็คือปัญญาที่สามารถรอบรู้หรือเข้าไปรู้แจ้งแทงตลอดในทุกปัญหา แล้วก็สามารถสกัดกัน้นไอเหตุของปัญหาหเหตุของทุกข์ได้ทั้งหมดแล้วก็สามารถประจักษ์แจ้งสภาพที่ดับทุกข์แล้วก็สามารถที่จะดําเนินหรือว่านําทางชีวิตเข้าไปสู่ความดับทุกข์ได้อย่างอย่างเร็วและอย่างตรงอย่างรวดเร็วโดยชนิดที่ไม่คดไม่งอเป็นต้นฉะนั้นสิ่งที่สําคัญที่สุดของกระแสชีวิตของมนุษย์ทั้งหลายพวกเราต้องพัฒนากันคือปัญญา เพราะว่าแม่เราบอกเราอยู it. It mm ่กับแม่เราอยู่กับพ่อเราอยู่กับเพื่อนเอาก็จริงๆเนี่ยเราไม่ได้อยู่จริงหรอกไอสิ่งที่อยู่จริงๆคือความรู้สึกของเราไอความรู้สึกของเราว่าเราได้อยู่กับพ่อกับแม่แต่ถ้าความรู้สึกนั้นมันขาดปัญญาขาดสติหรือขาดความเพียรไอตัวความรู้สึกเหล่านั้นมันก็ไรประโยชน์มันก็หลงทางนั้นมันก็ไรประโยชน์มันก็หลงทาง นั้นมันก็ไรประโยชน์มันก็หลงทาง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 เนี่ยก็ให้เราเข้าถึงปัญญาไม่ว่าจะเป็นโลกียปัญญาแล้วพัฒนาไปถึงโลกุตละปัญญา ถ้าเราได้ตัวปัญญาตรงนี้เมื่อไหลบิดเสร็จปุ๊บนั่นแหละเขาเรียกก็ได้กัลยาณมิตรที่แท้จริงเป็นกัลยาณมิตรภายในด้วยที่เราทําไมเราต้องเข้าไปเฝ้าพระเจ้าเพราะพระเจ้าเป็นกัลยาณมิตรภายนอกแต่ถ้าตาบใดเราเรายังต้องอาศัยพระเจ้าอยู่โดยชนิดที่ยังไม่แข็งแรงเองยังไม่ตั้งมั่นเองยังไม่สามารถดึงปัญญาของพระเจ้ามาไว้ในตนได้ เราก็ยังต้องวิ่งหาพระุทธเจ้าข้างนอกหยุดเรื่อยไปฉะนั้นอยากให้พวกเราทั้งหลายเนี่ยฝึกตนเองให้แข็งแรงจนสามารถเข้าถึงปัญญาโดยเฉพาะปัญญาที่ในโลกุตละเนี่ยถ้าเราได้ตรงนั้นเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยก็แปลว่าเราจะเป็นผู้ที่จะต้องพ้นทุกข์หรือนิพพานได้อย่างแน่นอนมีเป็นไปแนแล้วเขาบอกถ้าเเรียกก็ได้กัลยาณมิตรที่แท้จริงเป็นกัลยาณมิตรภายในด้วยที่เราทําไมเราต้องเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้า พระพทธเจ้าเป็นกลยาณมิตรภายนอกแต่ถ้าตาบใดเราเรายังต้องอาศัยพระเจ้าอยู่โดยชนิดที่ยังไม่แข็งแรงเองยังไม่ตั้งมั่นเองยังไม่สามารถดึงปัญญาของพระเจ้ามาไว้ในตนได้เราก็ยังต้องวิ่งหาพระเจ้าข้างนอกอยู่เรื่อยไปฉะนั้นอยากให้พวกเราทั้งหลายเนี่ยฝึกตนเองให้แข็งแรงจนสามารถเข้าถึงปัญญาโดยเฉพาะปัญญาที่ในโลกุตละเนี่ยถ้าเราได้ตรงนั้นเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย ก็แปลว่าเราจะเป็นผู้ที่จะต้องพ้นทุกข์หรือนิพพานได้อย่างแน่นอนนี่เป็นไปในรัแล้วเขาบอกว่าถ้าได้ปัญญาในระดับเป็นพระโสดาบันเป็นต้นเนี่ยเขาเรียกว่ายิ่งใหญ่กว่าจากฐฐักรพัรดิราชแล้วก็สมบูรณ์มากกว่าเท้ามหาพรหมแปลว่าสมบัติในโลกในจักรวาลทั้งหลายเนี่ยไม่ยิ่งใหญ่เท่ากับโลกุตราสมบัติก็ค,คือโสดาปฏิมาคโสดาปฏิผลใช่ไหมนี่เป็นไปในลักษณะนี้ประเด็นก็คือว่า ทำอย่างไรที่จะทำให้การเข้าไปเฝ้าพระเจ้าของเราเนี้ยเป็นปัจจัยทำให้เรามีพระพุทธเจ้าอยู่กับเราได้ตลอดอาทำยางไง การเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าในครั้งนี้อย่างที่บอกว่ามันก็คือเป็นบันทึกบุญที่เกิดขึ้นในใจแต่ว่าสิ่งที่สําคัญมากกว่านั้นคือความเพียรค่ะความเพียรที่จะไม่ละเว้นในการปฏิบัติในการฝึกฝนในการเรียนรู้คําสอนของพระองค์ค่ะคือถ้าเราหมั่นฝึกฝนหมั่นเรียนรู้เวลเชื่อว่าพระพุทธเจ้าก็จะอยู่กับเราตลอดค่ะ การเขอาพระเจ้าครั้งนี้ทำยังไงให้พระเจ้าอยู่กับเราตลอดคะอาจารย์คะค่ะก็จะต้อง จะต้องมากุศลสัญญาให้ได้อย่างมั่นคงเจ้าค่ะพระอาจารย์ต้องวางใจให้เป็นสมนัสให้ใจได้ปีติปราโมทเพราะว่าให้อารมณ์การเข้าเฝ้าเนี่ยหนักหน่วงเออแล้วก็ตั้งศรัทธาความเพียรในการในการมองในการรับ เสียงรับสีแล้วก็มานาสิการอ,อซ้ำแล้วซ้ำเล่าค่ะาอาจารย์เพื่อที่ว่าเมื่อคราใดก็ตามที่สถานการณ์ผ่านไปแล้วเราจะสามารถดึงสัญญาของวันนี้ขึ้นมาทวนซ้ำๆให้ได้ให้ได้ความปีติเหมือนกับวันที่เราได้เข้าเฝ้าจริงๆก็ค่ะผูะาอาจารย์ ก็ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นฝากข้อคิดไปว่าในช่วงเวลาเพียงแค่วแวบเดียวที่เราเข้าไปบูชาพระเขี้ยวแก้วหรือพระบรมสารีริกาธาตุของพระเจ้าอเป็นพระธาตุที่ต้องใช้คําว่าสูงสุดสูงสุดในบรรดาพระธาตุคำว่าสูงสุดในที่นี้ก็หมายความว่าเป็นพระธาตุที่ไม่กระจายเนาะมีอยู่หนึ่งพระเขี้ยวแก้วสี่องค์แล้วก็พระรากข,ขวัญไหปลร,ราสอง แล้วก็พันนราชก็คือชิ้นกระดูกหน้าผากจะชิ้นเนี่ยไม่กระจายนอกนั้นกระจายหมอแจงมาเล่าให้ฟังหน่อยทีเนี่ยนี่อ้าวมันว่าไปจะไปเอาอะไรไปถวายพระพุทธเจ้าเดี๋ยวพอหมอแจงบอกว่าเอเดี๋ยวเอางี้ก่อนได้เตรียมอะไรมา บูชาพระเจ้ามาครั้ออนงนี้ขอโอกาสคณะสงฆ์ขอโอกาสพระอาจารย์เจา้จาค่ะอตอนแรกหนูคิดว่าหนูจะไม่ได้มาแล้วเจ้าค่ะหาอาจารย์ตอนที่แบหบยิบพาสปอร์ตผิดอันนะจ้่ค่ะเมื่อ,อ <laughs> วานนี้เจ้าคับใจมันก็วูบแบบ สติหลุดไปเลยเจ้าคะ่ะแต่ว่าพระอาจารย์เข้ามาช่วยดึงสติหนูมากเจ้าคะ่ะทำให้หนูแบบก็คิดทบทวนว่าเราต้องมาให้ได้เจ้าคะ่ะคือหนูก,หนก็หนูบอกกับพระอาจารย์ว่าจริงๆหนูคิดมาคิดมาสองสาวันแล้วตอนที่หนูสรุปพระอาจารย์เรื่องขณะที่ก้าเจ้าคะ่ะหนูก็คิดทบทวนว่า ขณะนี้เป็นขณะที่เกเราพ้นแล้วจากสัตว์นรกพ้นแล้วจากความเป็นเปรตพ้นแล้วจากความเป็นสัตว์เดรัจฉานแล้วเราก็ไม่ได้เกิดในปัจจันต่อประเทศเราเกิดในประเทศที่ดีมีพระธรรมมาถึงแล้วก็เกิดในยุคที่มีพระพุทธเจ้าไม่ใช่ยุคที่มืดมัวอย่างงี้จ้ะค่ะหนูคิดว่า เราโชคดีขนาดไหนแล้วที่เราค้นจากขนาดทั้งแปดขนาดมาเราเป็นขนาดที่เก้าเราได้เกิดเป็นมนุษย์เนี้ยเจ้าค่ะเลยก็ยังโชคดีที่มีพระอาจารย์ช่วยให้ธรรมะช,ช่วยให้แบบได,ได้ได้รู้ได้รู้จักพระพุทธเจ้าเจ้าค่ะคือหนูมาครั้งนี้เนี่ยหนูมีเวลาเตรียมของน้อยแต่หนูคิดว่าหนูชำระใจชำระใจอย่างมาก แล้วก็คิดว่าหนูจะถวายอัตภาพเนี่ยเจ้าค่ะเพราะว่าการมาครั้งนี้สําคัญกับหนูมากเจ้าค่ะหนูคิดว่าหนูจะมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วก็ทุกครั้งเนี่ยเวลาเวลามาเนี่ยมาแล้วเหมือนมาได้พบพระพุทธเจ้าแล้วก็กลับไปตัวเปล่าเจ้าค่ะเหมือนเหมือนมาเฝ้าแล้วก็ได้ศรัทธาแต่ว่า พระพุทธเจ้าไม่ได้อยู่กับเราเราก็เหมือนมากราบแล้วก็กลับไปอย่างนี้นเจ้าค่ะแต่ครั้งนี้ไม่ใช่เจ้าค่ะครั้งนี้เมื่อวานตอนที่เราไปไปบูชาพระประดมสาลีรังกท่านแล้วหนูรู้สึกว่าตอนนี้พระพุทธเจ้าไม่ได้ออกไปจากศีรษะหนูเลยเจ้าค่ะเหมือนประทับอยู่ที่ในศีรษะตลอดเวลาเจ้าค่ะรู้สึกว่า ครั้งนี้เราเราไม่ได้ภาคจากพระพุทธเจ้าเลยแล้วก็เวลาที่อยู่ต่อหน้าพระพุทธเจ้าบาปจะไม่เกิดเลยนะคะหนูรู้สึกว่าถ้าเราไม่ได้ฝังอัธยาศัยแล้วอันนี้มันขณะที่ก้าวแล้วเมื่อไหร่เราจะได้มีโอกาสแบบนี้อีกถ้าเราไม่ฝังเป็นเนื้อเป็นตัวให้ซึมไปในกระแสชีวิตอันนี้เป็นโอกาสสุดท้ายที่แบบ เราได้เจอพระพุทธเจ้าแล้วเงจ้ะค่ะแล้วหนูก็คิดว่าสิ่งที่หนูปรารถนามากที่สุดต้องเล่งขวนขวายมากที่สุดคือสิ่งที่ต้องการมากที่สุดคือรับพุทธพยากรจ้ะค่ะถ้าไม่ได้พุทธพยากรรอบนี้คือสวยแน่เพราะมันพลาดมาหลายครั้งแล้วจ้ะค่ะ แต่ครั้งสุดท้ายจะพลาดอีกไม่ได้เพราะเราจะไม่มีควาพุทธเจ้าอีกเป็นกับเป็นนานแสนนาน,านเป็นโลกจะมืดมีดอีกนานเจ้าค่ะหนูรู้ตัวว่าหนูตั้งเจตนาอะไรแล้วก็ทําไม่ได้รอบนี้คือแย่แน่เจ้าค่ะเราจะต้องขวนขวายต้องเร่งเพียนพยายามแล้วก็คิดว่าจะไปกับพระเคี้ยวแก้วคือ จะไม่ยอมให้พระพุทธเจ้าหลุดไปจากใจอีกแล้วเจ้าค่ะประมาณนี้เจ้าค่ะพระอาจารย์จาธุกเอาหนูเวลเตรียมอะไรมาเ้าพระเจ้าหนูดูเบาไปเลยค่ะพระอาจารย์เอ่อได้รู้ล่วงหน้าน้อยมากค่ะแล้วก็สิ่งที่เตรียมมาจริงๆคือใจค่ะพระอาจารย์เตรียม เตรียมเวลาเตรียมร่างกายแล้วก็เตรียมจิตใจค่ะที่ตั้งใจมากๆที่จะมากราบผ่าเคียวแกว้วเพราะว่าก็ไม่รู้ว่าจะเป็นครั้งนึ่งในชีวิตไหมก็ต้องคิดไว้ก่อนว่าเป็นแบบคงเป็นครั้งเดียวในชีวิตก็จะตั้งใจเข้าไปมากๆเที่ผ่านมาก็มีการแบบเหมือนเตรียมตัวเล็กน้อยหรือถือศีลหรืออะไรอย่างเงี้ยมาค่ะคือพยายามทํา ร่างกายจิตใจให้บริสุทธิ์มากที่สุดเท,ท,ท่าที่จะเป็นไปได้ค่ะแล้วก็เตรียมเออเตรียมสติมาด้วยค่ะ,ะก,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 ก็มุกมทนาที่ได้ตั้งใจกันอย่างยิ่งยวดเนาะมีใครอยากจะบอกเรื่องการว่าเตรียมอะไรไปเฝ้าพระเจ้ามั้ยเดี๋ยวถามท่านถามพระเถระดีก่อนให้พระเถระบอกว่าเออพระเถระท่านคิดยังไงเวลามาเฝ้าพระเจ้าเนี่ยเดี๋ยว เนี่ยเอาเอาใช้ไม้แต่ถามท่านอาจารย์เน,นี่ยอาจารย์มหาพรนะท่านท่านมีความสามารถสามารถในสนทนาพูดเป็นภาษาบาลีไดนะ้เนี่ยเนี่ยเทศเป็นภาษาบาลีได้เลยเวลามาลังกาเนี่ยท่านก็คือท,ท่านเรียนศึกษาบาลีใหญ่มานี่หมนว่าเออในมุมมองของพระบ้างแต่นี้ยเมื่อกี้ฟังมุมมองของโยมแล้วจะหมาว่า เตรียมอะไรมาบูชาพระเจา้าและตั้งใจยังไงเอก็อยากถามมุมมองของว่าแล้วพระแม่แต่พระเถระเองท่านท่านคิดยังไงที่ท่านมาเฝ้าพระเคียวแก้วแล้วก็มากราบแล้วก็เราก็จะได้จะได้มุมข้อคิดอย่างที่ท่านพระเถระท่านท่านมานาสิการและใส่ใจเข้หมดคนระับโอเ้ ครับข,ขอโอกาสพระมหาเถระผู้เป็นประธานสงฆ์นะจริงๆก็การที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ในชาติหนึ่ง,งแล้วก็การที่เราจะได้สั่งสมอัธยาศัย ที่เรียกว่าเป็นอัธยาศัยของบัณฑิตคำว่าบัณฑิตเนี่ยแปลว่าผู้ที่สามารถถือเอาประโยชน์ทั้งในโลกนี้ได้ประโยชน์โลกหน้าก็ได้เป็นผู้ที่ไม่ขวางกั้นประโยชน์ที่จะมาสู่ตนถ้าเห็นว่าประโยชน์มันจะมาหาตนไม่ว่าจะโดยทางไหนบัณฑิตทั้งหลายท่านก็จะเปิดรับ เราเห็นว่าโอกาสที่จะได้มาไหว้พระเก้วแก้วเนี่ยไม่ใช่ง่ายสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศเนาะเลขอย่างหนึ่งถ้าเป็นพระที่ท่านไม่ได้มีภาวนาหรือไม่ได้มีคนช่วยเหลือก็ยากที่จะมาได้ในสถานที่เช่นนี้แล้วก็พระแก้วแก้วของพระสมมาสัมพุทธเจ้าก็อย่างที่อาจารย์ท่านว่านั่นแหลนะนะก็มีอยู่แค่สี่อันไม่ได้มีมากกว่านี้ เนะี่ยถ้าเป็นพระาธาตุอย่างอื่นก็อาจจะมีมากแต่พระเขี้ยวแก้วนี้เป็นพระาธาตุที่ไม่กระจัดกระจายซึ่งคงรูปฐานไว้ให้เราเห็นว่าเนี่ยเป็นของบุคคลผู้เลิศซึ่งไม่มีในบุคคลทั่วไปคำว่าเขี้ยวแก้วเนี่ยหรือพระเขี้ยวหรือเขี้ยวเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกับว่าเป็นเขี้ยวที่มีอยู่ในสัตว์ที่เราเคยเห็น ในสัตว์เดรัจฉานก็มีเขี่ยวในมนุษย์ก็มีเขี้ยวในสัตว์เล็กมีเขี่ยวแต่เขี่ยวที่สามารถเป็นพระสุรเสียงได้เหมือนพมประกาศพระสัตว์ทำได้ยังสัตว์ทั้งหลายให้ข้ามพ้นไปจากวัตภัยเนี่ยเป็นเขี่ยวที่เรียกว่าไม่รู้ว่าจะอุปมาอย่างไรให้เสมอเหมือนได้เพราะเราไม่เคยเห็นในชาติหนึ่ง,งไม่ใช่ง่ายนะเขี้ยวเราเห็นมาเยอะนะ เี้ยวที่เบียดเบียนคนอื่นเราก็เห็นใช่ไหมเที่ยวที่ทําร้ายกันเที่ยวที่ทะเลาะก,กันเที่ยวที่ใช้บริโภคอาหารอย่างอัตภาพแต่นี่เป็นเที่ยวที่ยังประโยชน์ให้สําเร็จแก่มนุษย์แก่เทวดาและก็แก่พระพรหมด้วยแม้แต่สัตว์เดรัจฉานและก็เป็นไปเพื่อการได้อัธยาศาัยอัตมาจะให้ความสำคัญกับเรื่องของบุพพจริยาขุนมากๆเพราะเป็นส่วนเบื้องต้น ที่จะให้สําเร็จความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราเห็นพระเกี้ยวแก้วก็ระลึกถึงคุณที่พระองค์ได้สั่งสมมาสี่อสงไขยกําไรแสนกับถามในใจตัวเองเสมอว่าพระองค์ทําอะไรมาจึงได้เที่ยวที่งดงามขนาดนี้ทรงเสียสาระอะไรมาบ้างจริงๆอาตมาอาจจะคิดไม่เหมือนคนอื่นนะอาจจะคิดเพียงแค่ว่าเรามาไหว้ห้านาทีสิบนาที ชั่วไปเห็นแค่แป๊บๆเดียวแต่สําหรับอาตมาอาตมาว่าไม่ใช่นาทีเดียวตั้งแต่ได้ข่าวว่าพระเขี่ยวแก้วออกมาขณะนั้นเจตนาที่เราอยากจะมาไหว้เจตนาที่เราอยากจะเห็นเจตนาที่เราต้องการที่จะพ่อคูณศรัทธ,ธาซึ่งเราเองก็เราก็สังเกตตัวเองได้นะว่าศรัทธ,ธาของเราเนี่ยมันยังเป็นก็เรียกว่าโลกีสัทธ,ธาหรือ อาจารศรัทธาที่มันยังหวั่นไหวยังเป็นปุถุชนมันยังไม่ได้มั่นคงมากจนถึงขนาดว่าตัดสินใจได้ว่าชาตินี้จะบรรลุธ,ธรรมบางทีเราพิจารณาไปเราอาจจะยังไม่เห็นชัดขนาดนั้นแต่ที่แน่ๆว่าเรามีโอกาสที่จะทําศรัทธาประเภทนั้นให้เกิดศรัทธาประเภทนี้ต้องเรียกว่าโอกปนสัทธาซึ่งไม่ใช่ภาษาทศรัทธาโดยทั่วไปเป็นศรัทธาที่ตั้งมั่นในคุณของพระสมมาสัมพุทธเจ้า และเป็นศรัทธาเดียวที่ยังสัตว์ทั้งหลายให้ข้ามพ้นไปจากวัตภัยอัตมาเลยคิดว่าตั้งแต่ก้าวเท้าครั้งแรกเตรียมมรริขานต่างๆชำระสรีระร่างกายและคิดว่าเราจะมะพฤติข้อวัดอันใดให้เหมาะให้สมให้ควรเป็นการอธิษฐานกันแล้วว่าเราจะระล,ลึกถึงคุณวันนี้ก็เอาพุทธคุณมาท่องเราจะบูชาด้วยการท่องพุทธคุณใน ช่วงเวลาที่มีอยู่ก็เราก็จะะลึกถึงพุทธคุณให้มากก็ตั้งจิตววานี่เป็นอธิษฐานแต่ถ้าเราไปไหว้เราได้บุญส่วนมากเราจะใช้คําว่าปัถนาเนาะบางทีเราจะใช้คําว่าอธิษฐานสับสนกับคําว่าปัตนาคคาว่าอธิษฐานนี่จะเกี่ยวกับข้อวัดหรือว่าการกระทําที่เป็นกุศลเราต่างๆโดยความตั้งจิตไว้อย่างหนักแน่นให้สําเร็จเป็นร่ปร่วงแต่ถ้าเราทําบุญแล้วต้องการที่จะให้ผลบุญ เป็นปัจจัยเกื้อหนุนให้สําเร็จในสิ่งที่ตัวเองปรารถนาท่านก็จะใช้คาว่าปรารถนามั้นอธิษฐานกับปรารถนาจะมีความแตกต่างกันอยู่บ้างอาตมาเลยคิดว่าเจตนาในการที่เราจะมาทุกย่างก้าวที่เราเดินทางมาอาจจะไม่ได้ก้าวอาจจะนั่งรถทุกขนาดที่เราระลึกมาตลอดนี่เป็นการพ่อคุณศรัทธาที่เรามีในใจอยู่แล้วเพราะอาตมาก็เห็นทุกคนที่มาเนี่เป็น ผู้ที่มีรัตนไตายเป็นที่พึ่งมีสารณคมพูดถึงสารณคมแต่สารณคมของปุถุชนก็ยังไม่ได้เรียกว่าจะได้อยู่ตลอดเนาะก็อยากให้เป็นโลกุตละสารณะเป็นผู้ที่มีสารณะแบบแน่นแฟนอาตมาว่าทุกคนที่มาเขาสั่งสมอัธยาศัยนี้เมื่อนกันนั่นแหละนะอาตมาก็มาสั่งสมพอ่อปูลศรัทธาแล้วก็ยึดเอาประเพณีหรืออข้อประพฤติ ปฏิบัติของบัณฑิตแต่ก่อนที่ท่านได้สมหวังอย่างเช่นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระประเจกับพุทธเจ้าพระอริยาสาวกทั้งหลายท่านดาเนินไปตามปฏิปทานนี้เราจะไม่ละทิ้งปฏิปทานนี้เราจะดําเนินไปตามปฏิปทาของท่านแม้นความปรารถนาของเราเองก็เหมือนกับท่านเหล่านั้นเลยบางคนอาจจะปรารถนาสูงก็ได้ในที่นี้นะอาจจะปรารถนาสัพพัญญุตญาณอาจจะปรารถนาปัจเจกับภูริยานอาจจะปรารถนาสาวกกับบรารมีมากมาย อยู่ในใจทุกคนจะมาว่ามีเพราะว่าทุกคนที่เขาปรารถนาที่จะมาไหว้จะมาบูชาจะมาสักการะจะมาสั่งสมเหตุปัจจัยสั่งสมอัธยาศัยฝังอริยทรัพย์ไว้ภายในเรียกว่าบำเพ็ญบารมีที่จะเป็นเครื่องให้ข้ามพ้นวัฏจะสงสารของตนเนี่ยต้องมีความปรารถนาไม่ได้ที่สุดเลยก็ปกติสาวกนั่นแหลนะเนาะมีในใจคือการข้ามพ้นไปจากอาสะวะกิเลสตั้งหลายได้เนาะก็คงจะจากท่านนี้นะ สาธุสาธุแล้วก็เมื่อกี้ก็ทําให้ได้ประเด็นวันเนี้ยท่านอาจารย์มาหารพรท่านก็บอกวิธีการแล้วก็แล้วก็บอกความในใจของท่านว่าเออท่าน,านได้สาธยายพุทธคุณแล้วก็มีความต้องการอยากจะไปบูชาพระเจ้าด้วยข้อปฏิบัติก็ตั้งแต่ได้รับรู้เรื่องพระเกี้ยวแก้ว เออสิ่งที่พวกเรานใกล้เวลาเต็มทนแล้วเนี่ยสิ่งที่พวกเราต้องอ,อมนานาสิการที่นี่นบว่าเป็นประโยชน์มากนะที่ก่อนที่เราจะได้เข้าไปเฝ้าพระเจ้าแล้วได้ได้ข้อมูลได้วิธีคิดแล้วก็ได้หลักในการดําเนินชีวิตฉะนั้นอยากบอกพวกเราอย่างนี้ด้วยนะว่าเราจะใช้เครื่องบูชาอันเป็นวัตถุทานภายนอก เ็นอมิสบูชาเนี่ยเป็นเป็นตัวแทนแก่ประดุดดังว่าถวายอัตภาพเราแล้วก็เมื่อเราได้จรดวัตถุทานเหล่านี้บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยก็เป็นอันว่าเป็นเหมือนเด็ดดวงใจยื่นบูชาว่าอัตภาพนี้กระแสะชีวิตรูปธรรมและนามธรรมเนี่ย ได้มอบกายถวายชีวิตแด่พระพุทธเจ้าแล้วคําว่ามอบกายถวายชีวิตแด่พระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยเราจะได้มีตัวกุศลสัญญาหรือเรียกว่าตัวสัญญาที่จําที่เป็นธรรมสัญญาที่มั่นคงว่าในรูปขันเวทนาขันสัญญาขันสังขารและขันญ,ญาณขัน,น,ขนกระแสญญชีวิตในรูปธรรมและนามธรรมนี้นับตั้งแต่ขนาดนี้เป็นต้นไป ได้มอบถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาแล้วแล้วต่อไปเวลาจะยืนเดินนั่งนอนทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้นก็จะมีศรัทธาตั้งมั่นในคุณของพระพุทธเจ้าแล้วก็จะดําเนินตามคําสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะไม่ให้บาปอสุรกรรมอันชั่วร้ายทั้งหลายเกิดขึ้นในกระแสชีวิตนับตั้งแต่ขณะนี้เป็นต้นไปใช่ไหมจนกว่าจะถึงซึ่งความพ้นทุก แม้บาปใหม่ทุจริตใหม่อกุศสลกรรมใหม่ที่เราได้เห็นแต่เราไม่เคยทําบาปชนิดนั้นเราก็จะไม่ให้เข้าสู่กระแสชีตนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนกว่าจะถึงซึ่งความพ้นทุกข์ศรัทธาศีลสุตตากาชาปัญญาหรือศีลสมาธิปัญญาที่ยังไม่เกิดจะทําให้เกิดให้มีขึ้นและศีลสมาธิปัญญาเป็นต้นที่เกิดที่มีขึ้นแล้วจะพัฒนาให้ไพบูรพิญญภาพยิ่งขึ้นไป จนกว่าจะถึงซึ่งโลกุตละธรรมถ,ถ้าไม่ได้ตราบใดก็จะไม่หยุดจะไม่หยุดในการที่จะระดมความเพียรถ้าทำอย่างนี้แปลว่าพวกเราเนี่ยทำใจให้มั่นคงและเป็นการเฝ้าพระเจ้าที่ดีที่สุดแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยในชีวิตของพวกเราเนี่ยก็มีทั้งขึ้นขึ้นลงลงใช่ไหม ทั้งมีศรัทธาไม่มีศรัทธาไปต้นบางคราวก็มีศีลบางคราวก็ล่วงละเมิดเนี่ยแต่การไปเฝ้าครั้งนี้ของเราเราจะทําให้เข้มแข็งมากขึ้นเมื่อสักครู่ท่านมหาท่านพูดเรื่องของคําว่าโอกัปณะศรัทธาเนี่ยภาษาถ้าศรัทธาเนี่ยเป็นสภาพของความผ่องใสของใจถ้าโอกับปณะเนี่ยไปว่าแล่นไปด้วยแล้วก็แล่นออกจากบาปได้ด้วยเนี่ย ออกจากความไม่เชื่อมั่นเข้าถึงความเชื่อมั่นเมื่อศรัทธาแล่นไปแล้วเนี่ยนำพาความเพียรเข้ามาด้วยนยีแล้วก็ความเพียรก็หนุนเนื่องทำให้สติเนี่ยมีความแข็งแรงตั้งมั่นด้วยแล้วก็ความตั้งมั่นแห่งจิตที่เป็นกลุ่มสมาธิแล้วก็ปัญญาเพื่อต้องการเห็นคุณของพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริงให้เกิดขึ้นฉะนั้นตรงนี้พวกเราได้องค์ความรู้ได้ข้อมูล ก็แปลว่าเราจะทํากายกรรมเนี่ยบูชาพระเจ้าด้วยวจีกรรมก็จะบูชาพระเจ้ามโนกรรมก็จะบูชาพระเจ้ากายกรรมที่เป็นทานกุศลวจีกรรมที่เป็นทานกุศลแล้วก็มโนกรรมที่เป็นทานกุศลในขณะที่เราหยิบของเครื่องสักการะไปบูชาแล้วเดินไปเนี่ยแล้วน้อมจะถวายเนี่ยอันเป็นกายกรรมที่เป็นกุศลและการเดินเพื่อจะไปบูชาพระพุทธเจ้าเป็นต้นเป็นจารีป ที่อริยะบุคคลทั้งหลายอริยชนทั้งหลายท่านทําไปฉะนั้นกายกรรมก็เป็นศีลกุศลด้วยและในขณะเดียวกันเดินไปเนี่ยใจเราก็ลําลึกถึงคนของพระเจ้าด้วยใช่ไหมเช่นไม่ทํากายไม่ทําวาจายเคลื่อนไหวทําใจละลึกถึงคนของพระเจ้าว่าเราจะน้อมถวายสิ่งเหล่านี้บูชาเรื่องมโนกรรมก็กลายเป็นทานกุศลได้เหมือนกันนี้เป็นต้นฉะนั้นเลยว่ากายกรรมเป็นทานกุศลคือการให้ กายกรรมเป็นศีลกุศลคือทาตามจารีตกายกรรมเป็นภาวนากุศลในขณะที่เดินไปก็เลยลึกถึงคุณของพระเจ้าไปถ้าวจีกรรมเป็นทานกุศลก็บอกว่าข้าพเจ้าปรารถนาจะน้อมถวายวัตถุทานนี้แด่พระเจ้าเชิญชวนท่านทั้งหลายมันร่วมถวายบูชาพระเจ้าด้วยกันอันนี้วัจีกรรมเป็นทานกุศลบอกว่าการถวายทานการบูชาพระเจ้าเป็นต้นเป็นจารีตเป็นประเพณีตามแบบอย่างของอริยชน ก็บอกก็กล่าวซึ่งกันและกันวจีกรรมก็เป็นศีลกุศลในขณะเดียวกันก็ใช้วาจาเปล่งกล่าวว่าอีปิปิโสรภครวาอารหังสัมมาสัมพุทโธเป็นต้นวจีกรรมก็เลยกลายเป็นภาวนากุศลเป็นนั่งอยู่เดี๋ยวเราไปนั่งเฉยๆที่ไปนั่งมองพระเก้ยวแก้วหรือยืนเนี่ยไม่ทากายวาจายเคลื่อนไหวแล้วก็ลําลึกถึงว่าเราได้น้อมถวายวัตถุทานนี้บูชาหนอ ่ะเป็นทานมนโนกรรมเป็นทานกุศลการกระทานี้เป็นไปตามแบบอย่างของอริยชนที่ทํามาตามลําดับเราก็ไม่ละเลยประเพณีตามแบบอย่างของอริยชนเลยเนี่ยมนโนกรรมก็เป็นศีลกุศลด้วยใจที่ระลึกถึงพัจ,จริยาคุณเห็นพะสรีละคุณพระคุณะคุณมีพระสัพพัญยุตยานเป็นต้นลําลึกอย่างติดต่อและต่อเนื่องมนโนกรรมก็เป็นภาวนากุศลนั้นเราจะทํากายกรรมให้เป็นทานศีลภาวนา วจีกรรมไม่เป็นทานศีลภาวนามนโนกรรมไม่เป็นทานศีลภาวนาเนี่ยถ้าทําอย่างนี้ก็แปลว่าเราจะไปบูชาพระเ,เจ้ากันโอเคตกลงตามนี้นะ <c oughs> ได้มุมแล้วโมทนากับท่านทั้งหลายเยเ,เดี๋ยวเราจะเตรียมเข้าห้องน้ํากันแล้วแต่นี้ย <c oughs> แล้วก็จะได้ไปเฝ้า